พวกนี้ผูกงัวจนว่า ขี่เต็มเบิดแถวหน้าแถวนะ
ช่วงเที่ยงเก็บไฟ
นี่จะขี่งัว
เอายังมาปลูกอีกบาท นี่ มันเหี่ยวเฮ็ดได้บาทเลย มันเหี่ยว เลิกปูนุ่ง
เงียบ มันจะเงียบเป็นเงียบใช่ชงโลด
ยังไม่เห็นงูแน่แน่แน่
เอาบาน
งูมักกิ้ง
เห็นหูมันเหี่ยว น้ำเสียงห้อยบ่ได้อุ่น
มันจะเงียบเงียบทั้งไหนน่ะนะ
เนี่ยทางนี้
เงียบเนี่ยได้ชงก็เอื้อยล็อกตายเลย
แม่นบอก
จะหูชีพลงแต่ งอมาเนาะทาง แล้วจะไปไหน
กับสวัสดีตันเช้าเช้าเจ้าค่ะ สวัสดีบัสกุลสุคนนะเจ้าค่ะพบพอกำรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ
เลยเด้อ
สวยรวยมากมีใบโลกโรวีตุ๊กตาบราย
ไปเลยจะ
น้ำกินก็
ไปสบายดี
เลยเด้
สบายดี
อ่าน้องทามสิไปสายมื้อนี้ เตรียมตัวจะไปไหนเอ
สบายดีป้าลูก่
ย
ไปรวม
มื้อนี้เด็กๆก็เป็นมื้อรวมเนาะรวม ตัวกัน รวมเขาโรงเรียนนะพี่น้องประชุมนะสิว่าแล้วก็ได้เจ้าค่ะ
รวมในบ้านนี่
นอก นอก
นักเรียนขันนักเรียนหลายสีเฮียนในนี่
เพิ่นว่าปีนี้บ่แน่ อาจสิได้เรียนในบ้านของเจ้าของเนี่ยพี่น้องฐานะเรียนหลาย แต่ว่าน้องเมยก็ไปพุ่นละขึ้นมอได้เมย น้องเมยก็มสามน้องทาม
ปสาม
ก็
ปสามเจ้าค่ะ
ถ้าในมอยู่มหกเราอยู่มหนึ่ง
กินข้าวเช้าเจ้าค่ะ กินข้าวเช้าก็จะได้
คือเอา
แม่ก็จะได้ไปส่งเจ้าค่ะ
เอา
หนังสือบ่เฮียนเฮียนเก่งเด้อบานบ่
ได้ยังกินได้ยังกิน
สบายดีพี่น้องบอกเลยไหมกินข้าวกับหยัง
บุญปลาแกงหอย หนักแกงหนักทั่ว
เอิ้นประชันกินแน่ประชันมักมันจักออมหอย
เอิ้นครูอ้อยหนึ่งตัวครูอ้อยสิไปโรงเรียนเลยเด้อว่าสิ
กูไอ้สิไปโรงเรียนเลยเด้อ
อืม
เราคือจะปีหน้านี่บ่ได้เบิ่งกล้อง
อืม
เออ
น
บ่แม่นี่
เจ้าค่ะ
บ่แม่นไปเขาโรงเรียนไปซุ่ม
ราปลากับออมหอย
ไปรวมไปซุ่ม
มันนี่ไปรวมตัวกันไม่ได้เข่าหรอก
มาเด้อประชันกินข้าว
อืม
ลุงนิ้งเนี่ยคือบ่เอิ้นลุงนิ้งมักแกงหอยแหละ
กินข้าวเช้าเด้อ
แม่นบอก
อืม
มาเด้อลุงนี้กิน
นี่เอามั่ง ออมหอย
ออมหอย
หนึ่งปากก็สิเป็นชั่วโมงแล้วสุกเนาะ ส่วนคุณแม่สิไปไสคะ
ไปทำบุญ
ทางบุญ
ทางธรรมะ
ห่างกันมาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ
ทางธรรมะ
ไปอีกค่ะ
ไปทางธรรมะอัน อยู่บ้านนะพวกง่าย สังฆทานเพลพร้อม
อยู่บ้านนะพวกนี้
พวกง่าย
บ้านบ้านเฮาบ่ได้ไปว่าสังฆทานนะครับ
เพิ่งไปได้เขาสิยกใหญ่อันพระวันเกิด
ไป บุตรเถอะ
ไปก็แล้วแต่ผู้สิไปหั่นเด้
บ่แม่
อืม
หืม
เพิ่งไปได้เขาสิยกใหญ่พระวันเกิด
ยันบ่มีไปหรือว่าแบบ
แล้วก็
เดี๋ยวก็รวมมีสังฆทานเด้อ
อืม ว่ามันต้องเว้ากันยังสิมีบ่ไปมันเว้าว่าแล้วแต่ไผก็ว่ายากยากบ่ได้ไป
โอ้ตัวอื่นก็มีคือมันหนักมือ
เออผู้อยากไปผู้ใจบุญก็ไป
อืมไปคุยใจบุญ
เพิ่นก็ประกาศโดยได้เขตเมืองใจโสทอง
เออประกาศอยู่เอาบ่ได้วงนะ
เขตเมืองอัน
ไปเมื่อวานนี่คนหลายแม่นบ่
แต่ก่อน มันก็ลายนี่นะชุดเขตผู้ น้องบัวท่าคือลงมา
มันจะปักช่องจะวันบอกก็ยังว่ารถพอร้อยคันไปร้อย
อืมโทรมาให้ไปรับได้คลิปก็ไม่ไปถ่ายคลิปเลยน้องแม่รถนั้นไล่กันว่าไม่อยู่ลาดข้าว
หลุดเลาะกว่าคัน
ต่อก้นกันต่อต่อต่อ
เขาพระคาเด้นี่โทรมาขายแกโทร
ตอนก้มนี่คันบระวังนี่เบรกนี่อยากย้อนก้นกัน
คนจะได้เลาะจะได้พัน
หลุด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 เนี่ย
คนเรื่อยแล้ว
อืมรถต่อติดติดติดแบบว่าพยักออกเตนต้อยแย่งออกบ่ได้เนาะ
มารวมทำบุญเก้าเก้าวัดนะ
ทำมาวิทย์คัน
อืม มึง รุ่นร้อยป่ายคัน
วัดบ้านท่าน
หายไปอยู่กรุงเทพ
เกิดที่พันหักว่า
รถอาจารย์นะที่รถคันที่คันรถรถอาจารย์นะ
พอบ้านมันยับเพิ่มกับพอบ้านน้องแดงยับเพื่อนกันนับ นับรถบ่ได้
ใจสวรรค์ลงมา
ว่ากันว่าผมยังออกก้อนเป็นนับอยู่บ้านนว่ารถได้คันคันได้แลนกับมันอะไรนับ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 เนี่ยมันจะนับได้
เทคือ
บัดออกจากนว่ารถนว่ามาเพิ่มอีก เฮ้ยเฮ้ยจับไปทำนับนั่นต้องปื้อออกจากน้องปื้อเพิ่มเขาอีก
น้องพื้ก็เพิ่มอีกนะปัง
เพิ่มครอบครัว
เพิ่มไปเรื่อย
เพิ่มอีก
อยู่บ้านนะเนาะ
นะข้ามก็เพิ่มอีก
ๆอืมนะครับแล้วก็เพิ่มเขาอีก
เอาของเอา
มันม่วนไหนไปลาย
พวกพระไปนำดิ
ลายม่วนม่วนเลยมั้ย
มันก็ไปบ่เล่นไม่ออกก็ได้
คันบ่มีพระจังหวะเนาะแม่อันนี้พระไปนำอาจารย์
โหคงไปน้ำ
บ่
ไปนำ
อาจารย์
อันนี้มันมีอาจารย์พานำพาแหละมันม่วนมันไพ่ก็ไปก็แบบนี้เนี่ย
รถอาจารย์กระชามคันที่คันรถถูก แต่ก่อน เทศวาสนั้นลงมาที่โน่น
น้าพาคนอยู่พาไปตองหล่องนะว่าไปแล้วข้างในมาครับให้แม่ไป ไปเบิ่ง น้ำตองหล่องตักบ่มีเบิดเพิ่นน่ะ
เพิ่นใจตอกหลอกเนี่ยเพิ่นจะเชื่อไปเบิ่ง
เป็นลูกรักแล้วคือกระทังกระทัง
อยู่สิได้
จัก
น้องต้องหลอกไม่น้องต้องหลอก
ไปมาแล้วเพิ่นน่ะ ตักในไรกับบ่เบิดน้ำศักดิ์สิทธิ์
ถ้าจะจักมันจะเปรี้ยว
ไปเลย
ของน้ำออกบ่อมันตาสิเวิดบ่
มันออกบ่ น้ำมันออกบ่ แบบน้ำมันลายน้ำมันบ่เออ
ก็เฮ็ดได้มันต้องล่องเฮ็ดต้องล่องน้อยๆก็เฮ็ดได้ตักบ่เบิด
หลอกมันออกเลยเลยบุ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 ยออกเลือดเนาะ
หากมันบ่ถ่วมไหน
อืมบ่ใช่ว่า
ออกแค่มันเจ็บมันก็ยาก
อืม
มันหนักมันทำงานมันบงก็ออก
ไปละไปรัวเชียว
อาบน้ำ
เอากระเพาะตักไปไว้อยู่เนาะ
งานเขาประเภทไม่ใช่เหรอ
เอาก่อทัน
แล้วก็เลยกินน้ำจากพวกไป
เครื่องดูดมันดูดจู้
แต่เช้า
อิ่มเนาะ
เก็บไว้แล้วนะ
ไม่เรื่องเลยไปบอก
ไปแล้ว
มื้อแรกไปสวนเกษตรปั่นจักรยานไปเองแล้ว
เออคันใกล้กับปั่นจักรยานเนื้อ
เออคันเขาได้นี่กับเมื่อเอง
เนี่ย
อืม
เขาที่เราถีบไป
จะนอกกระชงดูนเขาขี
มีหมู่อยู่ด่อก
ปั่นรถจักรยานมาคือกัน
เขาทำหน่อยเด้ทำหน่อยเขาบ่ได้
ชงตู้นไป
อ่ามวยมันอ่ะ
หมู่เจ้าเนาะ
อาหารหน่อยเนาะ
อืม
โอเค
ก็คือเขาก็มาเขานั่นปะ
ก็มีหมู่อยู่ดอกวันเถอะตุนลายอยู่
มา
เขากระลอกกระแลกมันกระลอกกระเล่ง
ปสองมันบ่ปีเนาะ
ปสาม
อืม
ปี๊บปสามแล้ว เล่าตัวก่อนอายุ
เรา
เรา
ก็เขาเขางอจะซ่อนๆนะ
เอา
เอา ตะอูดค่ะ
พอทางยังคือบ่ได้
อ้าวเราอะไรบ่กอไก่ขอไข่นะ
พอบอกให้เฮียนได้ก็คืนนี่
กอคอคอ
มาเมื่อแรงละเฮียนเด้อ
พอข้องอจอสอง
มันได้โต๊ะกับอันลุงจือมาให้เลยนะโต๊ะตะกอข้อข้อ
กอไก่ข้อไข่
มันเคย
เออ
เธอน่ะพ่องเอาเธอน่ะกอคอคอน่ะบ่เป็นเป็นแต่กอไก่คอไข่คอกล้วยแบบนี้น่ะเด้
เฮียนจำได้อยู่แบบนี้ อ๋องัวจะออกจะออกบ่
อีบี
ถ้าเราเป็นตัว
ซี ดีเด้อค่ะได้อยู่ อี บี ซี ดี นะ
เราจะซาซาเป็น
เอาเรียนสตีนโบ
กอข้อข้อ งอจอซอ
ซอ
มอ
อ่าน อี บี ซี ดี เด้
เป็นเพิ่นมอฮอดมอเลยห่างก็ฮอด
บ่เบิ่งโตมันก็อยากลงเลย
ฮอดจอเพิ่นย่อมอเลย
ทำเบิ่งโตมันก็ฮู้อยู่
ตอยอดอดอ
ยากอ่านเป็นเขียนได้ก็ยังคล้ายเลย พอไปบ้านนั้นบ้านนี้บ่ลงที่ เขาบ้านหน้าหัวค่ำตัวปฏิอ่านวันไหนบ้านห้วยน้ำค่ำบ่ แล้วรู้
เป็นแจกช่องแต่เมื่อวันชิ้นดาปุ่นนะ
เด้
แต่ละบ้าน
อ เชอะ
เคยแพ้ชาคำ
เบิ่ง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 
เขาคงบอกว่ากูบ้านเลย
เชอะ
แจกช่องกูบ้าน
เชอะ
ก็คงจักเบิดเนี่ยสบายก็ชุ่มไปเอง
รถเจ้านี่สิได้ล้างกูมือแล้วม้อยมาจากโรงเรียนแล้วล้างเด้อ เอาเครื่องสีนออกมาสีน
เป็นตัวแทนได้นะ
แต่ละเบรกมันเบิดไว้
ไม่จะเจ้าพี่ไปแล้วคือตรง เจ้าพี่เดียว
ห้อยของขี้ก่อนก็ล้างนี่ว่ะ
เฮ้ยเอาไปอันทุนหมด
ตั้งแค่หึงนะบ่ทันไหม
แล้วมาจะเต็มไปแล้วกันเบิด
หมูเติมมากี่ เที่ยวนะว่าเซ็ตบ่เติมให้หมู่กี่แล้วค่ะ ฮอดกี่แดงปับ พอเข้าหาเจ้ารถเนาะไหม
อืมพี่น้ำมันที่
มีน้ำมัน
ก็เลยเขาจักแต่มาบริการ
อิ่มหรือบ่อิ่มหรือบ่
นี่ไงอ่ะกูจะรอนะ
ยัง
นี่ไปทางกัน
ยัง
พ่ออยากไปบ่จัก
ทายกินหนึ่งปลาอย่างเงี้ยเลยจุก
มามายายบ่ไปทางวังธรรมะน้ำไม่ใหญ่บ่
ลุง ลุงใครแล้วจะมาชูเขาบ่เราจะขี่รถจักรไป
บ่จักนะ
ไปดูพวกบ้องไปยัง
ที่รู้จักกัน ก็ไปห้างแบบ มันจะมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยพ่อจ้ะ
อืม ไอ้ยังมาบอกว่าให้
จักเมื่อแล้ว แล้วก็ขี่รถเมื่อ
เราไปข้างห้างช่วยแล้วก็เมื่อจะถามว่าทางกระทานก่อนเพชร บ่ยกมาทำธรรมะ บอกไปจะถามไปฟังธรรมะ
เออ
โอ้ยแม่ไปไหน ยังไม่สิบทัน
โอ้ยผู้ชายบ่ทัน
ไปครับอยู่บ่ครับ ว่ามันคือ
สุดอีไม่เท่านะ
ขี่ไปจักรแลมไปแล้ว
เอาในเซมาไปหาเห็ด
ไปไป
บอกกี้มันไปสิ
เห็นมาเลย เป็นมี
ตัวชุมไปเอาหน่วยเด็กไปเอาเห็นผู้ใดเป็นรถ ไปรอเจ้าก็เงียบเงียบ
ทุกไปเลย
มาเลยดิอีเมโทรไปว่าเขาสิไปหาเห็ดออกมานะเมว่าสัตว์
บ่ได้บ่
โอ้ยมารถไปส่งไอ้น้องไป
บ่มีบ่
แต่อยากเข้าอ่ะกำลังออกผูกเพชร
ยังกำลังเอา เฮ็ดยัง
ปีสารพัด
นิดดอนนิด
โอ้ยกำลังออกทำทำดอกออกกันจะได้
มากอกเลื่อม
หลายๆทำแถวป่าน
มีดยังคือหน่อย ไอ้วันมันจะบุหักเครื่องบน
นั่นนั่นไปเฮ็ดใจหงอ่ะเพื่อนเด้อน่ะ
เมื่อเขาเนี่ยอะไร สิไปใส่เนี่ย
ไป
ไปร่วมซื้อ
อย่าเฮ็ดกระตาเอื้อยนะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
เออน่ะบ่ไม่มาไป
ย่างเขาเขาน่ะ ร่วมหามือก็จะว่าได้เขาหัว
อีแม่
เพิ่นสิไปลงบางหยาเท่านั้น
มากินมากิน
เขาสิให้โลกบักหยาบ่จักจะเดินโรงเรียน
เรื่องเครื่องตัดหญ้าพอเลย
เออไปลบหญ้าและทาง
ถ้าเคยพัดหยาไปเนาะไปมีกันเปิดเปิดข้าวเดียวเขาจะนั่งลง
อยากเสียเงินซื้อน้ำมันเหรอ
ตัด
ที่แรกน่ะปวดเนาะ
เดี๋ยว
ลกเอาไข่แน่ว่าฉันยังบ่มีต่อ
เราก็คงที่เรา
มาเด็กมา
โทรอะไรเด้อ เราโทรอะไร
ว่าเรามือมาเฮ็ดแดงนะซูเราดูเห็นมันหรือเปล่า
เลือกไก่เมื่อเมื่อวานก็ได้
มา
เลือกไก่เมื่อวานเมื่อวานใหญ่จุ่ม มันกระเด้มันอยากออกอยู่
มันกระเดะจะกระเดะ เนาะมีคนตกสมุนสมุนนะเนาะ
เราให้เฮ็ดปวกอยู่ให้พร้อมโอ้ย เฮ็ดปวกน้อยให้พร้อมน้ำให้พร้อมมาเป็น
ช่วยทั้งเพื่อนเขาอันนี้ลงไปนั้นป้าวันนี้ทางนั้นให้ปกหน่อยนะสุขอยไปปีน้ำป้าดอกตัวที่ ลงไปก่อน
โอ้ยถ้ามันออกซุยยังได้
ไปแหละ
เป็นยังไงเพื่อน ยังกบ
ก็
ไม่เห็นเลย
สุดอีแม่เฒ่านี่เราขนมสุดนี่
มันบอกให้ลงเอาห้อยเดือยมันไปไกลเลยไปเอาเด้อ
เออได้ระบาดเขาได้หอยเรือมา
ลงไปชูไหม มันโทรมาบอกว่าให้ลงไปเอาห้อยเดือยห้อยเดือยจังหัวได้มา
หัวเดียว
โอ้ หัวเยอะ มันเป็นป้น
อามาลาสิไปใส่
ให้ท่านมีมาอยากให้ท่านมี
ลืมบอกให้มึงเอาก่อยลงมาหนึ่ง
ไปขุดมันบ่
มาอุ่นก่อยดอ หนึ่งก่อย
หาห้อยเดือย
โอ้ย
ไปลองหาห้อยเดือยหา
กินข้าวซะก่อน
ไปไปไปน้ำแม่เยอะ
เพิ่นไปก้นจีดอหวยพ่อ
ไปไปน้ำแม่ใหญ่เยอะ
อีแม่
อีแม่เฒ่าสิไปใส่
จีดอลุงชายอยู่หวยพ่อผมจะว่ามันตัวใหญ่
เออ เขาอันน่ะกลางเว้นติแม่
กินได้
เอาไว้
บ่แม่
โอ้เบื่อมันสิจู
เข้ามากลางเว้นบ่
เบื่อ
เอามากระหอนแดดแต่ว่า
สังฆทาน
เอาได้ใส่ว่าเข้ามาเอียงก็จะ
อาจารย์ลงมาพัง
อาจารย์ลงมาเทศน์นะ
เอาเข้าปลาใส่ยัง
เทศธรรมะ
เอากับกังเว้นแต่ว่าอีกนี่ แต่แปดโมงเก้า
เออไปให้
เพนเพนแล้วก็
ทำไปแบบ
สังฆทานแล้วก็มา
ไปร่วมเจอ
ไม่วันจะสิไป
แม่นมาค้ำป้อมเลยพ่อ แพงแม่นมาค้ำมาค้ำป้อมอยู่ตู้เย็นเฮ้ยมาแพง
ไปไม่ง่าย
คนคือสีหลายเนาะแม่
หลายและอันพวกลูกศิษย์ลูกหาผล
มันสิมีบนหนัง
ธรรมะ อืมนั่นนะ
กระปูสาดนั่งกำเนิด
ฝากมาไปคู่เฮือนคู่
โอ้ก็ก่อยจะก่อยบ่ขึ้นกู
คนน่ะมันบ่ค่อยไปดอกเขาบ่มาฟังธรรมะ
ไปก็บ่ไปเนาะไปคู่เฮือนโท มันบ่มีดอกบ้านเฮานะฮอดหาคนอยู่ว่า
ยังบ่ลง
มาเฮาก็มีนี่ไม่ง่ายแม่เฒ่าเจิญ
ในบ้านเขาน่ะก็ลงแต่ผู้ลง
แม่เฒ่าเกี้ยง
ผู้เขาบ่นั่นเขาก็บ่ลง
มือรถร้อยกว่าคันได้ค่ะคือบ่มีผู้ไปค่ะ ได้แต่พอทะทงไม่ทะทงไม่ลำพันมือน่ะลงหลัด กับอีแต๋วเท่านั้นน่ะมือรถร้อยกว่าคันบ่ได้มีคน
บ้านเฮาครับ
ใช่แต่สอง
โทรโทรมาบอกเฮาแต่ก็แม่นบ่โทรมาก็รับก็บ่จักครับครับ
คนก็บ่มีแต่ว่า จุดทุกกูถวายทานแล้วที่ออกล่างออกมาเลยรถติดผู้ติดรถติดรถแล้วก็เข้าไป เขาว่าเขาจะแค่ประกาศเขาว่าบรินี้
ประกาศก็จะประกาศยัง
เจ้าเขาก็ยังบ่จักเลย เขาก็
มันบ่ดังเครื่องบ้านเฮา
หลังเครื่อง
ก็บ่รู้เรื่องนะมันจะกว่า
มันแซ่พอแอมแอมบัดเขาบ่อยู่กลางผู้บ่ดังได้เขาว่า
หน้าปาก
คงเราปิ่นอันปักเรือไปทางเทิงคือมันจะเซิร์
หน้าปากเขาว่าบรินี้
เอาลงวัดจะเป็น
บ่เฮ็ดปักเลือปักเลือใหญ่น่ะบ่ได้ใช้เพิ่มนั่นโตขึ้นไปนั่นชี้อันนั่น
แล้วเขาใส่ตัวอยู่ในกกเสานะอยู่
เออเฮ็ดปักเลือน้อยๆนะ
พันปิ่นมาใส่ชุมเฮาเนาะ
มือหลัง
เวลาเนี่ยโพเทศจนตกใจ
แล้วมันยังมาหลัง
ไม่ใช่
บ่มันขยายมันบ่ได้ของเรือใหญ่นะครับ
ตายแล้วปะเจ้า
เปลี่ยนขยายใหม่ครับคือว่าลุงไทยว่าซื้อใหม่แล้ว
ที่มันต้องดังห้องขยายจ่ายตอน
ซื้อขยายใหญ่โอ้ใส่มันจังดัง
ตอนที่บนเอาขยายเข้ามาแล้วก็ยังดังทั่วได้ยินหอบไปบ้าน
ของบ้านนะพวกของบ้านนะ
บ้านอื่น
นาห้องท่าน่ะดังหักกันเนาะ
นั่นน้องคือก็เก่งเนาะ
อืมนั่นน้องพื้อก็ดัง
แจ้ง
แจ้ง
ป่าไปวันประกาศเนาะ
ขนาดบ้านเท่าไหร่เท่าผู้อยู่ในเทียงนี่ยังบ่ได้ยินขนาดบ้านน้ำน้องพืชยังได้ยินครูคำเขาประกาศ
เข้าไปนุ่งบ่จ้า เพราะว่าประกาศ
บ้านยังเนาะมันว่าบอกเราไปหาเห็ดเด้
เขาประกาศให้เด็กหน่อยไปโรงเรียน
อืม
ได้ยินบอกค
มันแจ้ง
ไปห้อยหัวแดงหัว
โอ้ย
ำหมดของว่าเขาสิไปเด้อชื่อเฮาก็ลงทางผู้แล้ว
อืมแล้วผมมาหาหมูก่อน
ลาดแล้ว
เอ้า เขาว่าเขาไป
ตัว
ไปเด้อเนาะ
นี่แม่โทรไปตัวเฮา
จักตัว
แล้วว่าอยู่วันนี่แล้วว่าสิมาชูเด็กน้อยพาเด็กน้อยไปหาเห็ด
มันว่าสิมาชูเด็กน้อย
หาลองให้
ไปบ่อนเฮาไปหาเห็ดละโงกบ่เห็นรถไฟแล้วมาจอดขางยังบ่เห็นรถไฟยัง
เมื่อเขา
ไปหาเห็ดอัน
จักว่าเอาเรื่องน้อยไปร่วม
โทรหา
ย่านบ่มาบ่ยักละแล้วย่านบ่มาบ่ได้เรื่องน้อยเรื่องน้อยไปร่วมเลยมันบ่มาบอก
รวมรวมก็รวมแต่บักท่านแล้วเขาที่มันเขาใช้เขาก็เมื่อเขามาฝั่งที่เราเขาไปรวมเขาขาไปเขาวันที่หนึ่งคน
บักทำ
รวมคนเบิ่งชื่อว่าคนน่ะมันสิได้จำได้
รวมจากหูจักคน
นักเรียนหลายก็สิได้เขาอยู่บ้านน้อย
จะคู่มา
อืมถ้านักเรียนบ่หลายก็เมื่อเขามา
ทำลายก็มันคือเก่า
คือเก่า
ส่วนร้ายเขาสิบ่จักนะอยู่ไว้ใจนะ
เออมันสิ
บ่ฮู้ดอกคือส่งตุนบ่ได้ยินดอกประกาศ
บ่ได้ยินแล้วเขาสิไปบอก
นอกจากสิ
เขาก็โทรหาเขานั่นเด้ตานั่นน่ะเขาพอเช่นพอนั่นน่ะเขาก็
โทรหา
แล้วว่าที่เป็น
ใช่
มักจะให้ลูกเขาไก่
เขาก็โทรหา
ป้าจะไปเป็นครูให้
ไปไหมว่า
บ่มีเงินเดือนไม่อยากไปดาบละสองแสนใช้น้ำมันรถกับเบิดเลย
ปีละปีละสามแสนน่ะเก็บโรงเรียนให้
แปด
เก็บนักเรียนให้เขาจะมาให้เงินเดือนของเจ้า
อืม
เก็บนักเรียนแล้วให้
ทำเฮียนอยู่เฮือนไม่ซื้อปึ่งมาเกยสีสอนดอก
ค่ะ
จักว่าเงี้ยกันนั่นก็
หมูเว้าก็เว้าน้
เลี้ยงกัน
ำหมูมิดจะมิดนะ
เนาะเดี๋ยวมัน
อันเปิดเพลงน่ะเพิ่นไว้ใส่ได้กันในยินเสียงเพลงน่ะว่าเพิ่นร้องเพลง
คันหมูเว้าเลย
ทางมันบ่เป็น
คันเฮาเงียบมันก็เงียบได้
เนี่ยออกไปกันนั่นดิบอก
เนี่ยเขาเห็นเนี่ยไป
กับกงไม่อยู่ละ
ที่โกงเก้านี่ไปล่าง
ใช่มัน
ยากเราผมแม่ผมน้อย
เอาไว้เที่ยงค่ะบ่
มันบ่งจะล่างคืออารมณ์จะได้ผมบ่มาไก่ของละ
จะบ่ได้ยินเสียงกันมันก็ได้ยิน
เสียงรางวัล
แกะแกะกัน
เอาไว้เที่ยงค่ะเพื่อน
มันใกล้
ที่ว่าเราตาก็เคยอยู่ร่วมกันบ้านง่าย
เขา
บ่เงาดอก แบบเอาออกจากกันทำอีแล้วเอาไว้คนละส่วนมันสิเอื้อนใส่กันอยู่บ่แล้วจะท้องเสมออย่างเอานี้แบบ
ไปเนี่ยไปเนาะ
ไป
นกมันมันตกใจ
บริษัทมันสุดจะลงไป ไปทำบริษัท
ทำทำ
โอ้ยว่าจะขับป้าหาเฮ็ดก็ได้มันเรามันกำลังออกเลยสู
อย่าไปด้วยโคก
มา
บ้ามันออกเป็นบางโน้น
มาอะไรแม่งไปเลย
โน้นมันไม่ได้ออก
งูเสือให้ดีไว้
แม่ง
พี่นายหามันผิดสารพัดจากก็แล้วจะหาเวลามันก็ไล่กับเธอแล้วจะหา ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนายอบุสุขุสุคนไปแล้วโดยสบายดี
สบายดี
ไปพากันมุนเค็มไปทางใดพี่น้อง